รถโฟล์คลิฟต์นะคะเป็นยานยนต์ขนาดเล็กค่ะที่ใช้แพร่หลายในภาคอุตสาหกรรมแล้วก็คลังจัดเก็บสินค้านะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะหลายๆธุรกิจก็มีการใช้การเพราะว่าช่วยประหยัดเรื่องของแรงงานนะคะยกของได้มากกว่าที่คนยกสามารถจะเคลื่อนย้ายของใหญ่ๆได้อย่างรวดเร็วนะคะเรียกว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็ลดต้นทุนค่าแรงด้วยค่ะ วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาที่โรงงานผลิตรถโฟล์คลิฟต์นะคะที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะผู้ประกอบการเล่าให้ฟังนะคะว่าตามปกติแล้วเนี่ยธุรกิจรายเล็กรายใหญ่จะนิยมใช้ระบบน้ำมันนะคะอย่างดีเซลเนี่ยชอบมากในต่างจังหวัดค่ะเพราะว่ากำลังแรงดูแลง่ายอะไหล่ไม่ซับซ้อนด้วยนะคะถามว่าใครใช้บ้างคะก็จะเป็นกลุ่มของวัสดุก่อสร้างเกษตรอุตสาหกรรมอย่างเช่นการยกยางพาราที่มีปริมาณมากนะคะการใช้งานสามารถใช้ในพื้นที่นอกอาคารได้พื้นที่ขรุขระมีฝุ่นควันเปียกน้ำใช้ได้หมดเลยนะคะแต่ในบางช่วงค่ะที่ราคาน้ำมันแพงเนี่ยผู้ประกอบการก็มีการปรับนะคะไปใช้ระบบเบนซินและก๊าซด้วยค่ะ
ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมัน
ค่ะ
อ่าอย่างเมื่อ ห้าหกปีก่อนที่ราคาน้ำมันแพง
ค่ะค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเลือกใช้ระบบเบนซินติดแก๊ส
อ๋อ
อ่าถ้าเกิดว่า พักหลังมาจะมีช่วงที่น้ำมันถูกลง
ค่ะ
ลูกค้าก็ที่เคยใช้รถเบนซินติดแก๊สก็จะทราบว่า รถเบนซินติดแก๊สมันจะต้องดูแล มีอะไรที่ซับซ้อนกว่าลูกค้าก็จะหันมาใช้ดีเซล
อืม อ๋อ
อ่าเมื่อถึงจนนี้น้ำมันแพง
อืม
ลูกค้าก็จะมี choice เลือกขึ้นมาเพิ่มเป็นรถไฟฟ้า
ค่ะ
แบบแบตเตอรี่ลิเธียมค่ะ
ระบบไฟฟ้านะคะเริ่มได้รับความนิยมเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาค่ะภาพรวมตลาดเนี่ยยังเป็นขนาดเล็กอยู่นะคะโดยธุรกิจที่ใช้รถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นกลุ่มธุรกิจสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และก็อาหารค่ะแต่หลังราคาน้ำมันแพงมากขึ้นในปีนี้นะคะปรากฏว่าลูกค้าสอบถามรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบถึงสามสิบค่ะ
ถ้าลูกค้าจะมีสองกลุ่มที่เราดูแลถ้าเป็นกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมก็จะ ใช้ในเวลาในการพิจารณา นานหน่อยอาจจะดูราคาก่อนเพื่อจะตั้งงบอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็น
อืม
ลูกค้ากลุ่ม เอส เอ็ม อี เถ้าแก่ตามต่างจังหวัดก็ตัดสินใจเลยจะด่วนจะเร็วแล้วก็ยังมีความนิยมในรถของเครื่องยนต์ดีเซลอยู่บ้างอยู่ค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ
จะถ้าตอนนี้เราเห็นภาพของการเปลี่ยนจากดีเซลเป็นไฟฟ้าชัดไหมคะ
ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าโรงงานอุตสาหกรรมมี เปลี่ยนแปลงชัด แต่ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้า เอส เอ็ม อี ต่างจังหวัดก็ยังไม่ได้ชัดเจนเพราะว่าอาจจะติดด้วยพื้นที่ของลูกค้าที่อย่างอย่างเช่นร้านวัสดุก่อสร้างหรือว่าหน้างานจะเป็นลาน ที่มีฝุ่นมีควันลูกค้าก็ยัง
อืม
เลือกใช้ดีเซลอยู่เพราะว่าด้วยหน้างานด้วยด้วยของราคาต้นทุนของรถโฟล์คลิฟต์ดีเซลยังมีต้นทุนที่ถูกกว่า
อืม สำหรับการชาร์จไฟฟ้าของรถโฟล์คลิฟท์ที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมนะคะก็จะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ ปัจจุบันมีกลุ่มธุรกิจที่เปลี่ยนจากระบบดีเซลมาเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ อย่างเช่นอีคอมเมิร์ซแล้วก็โลจิสติกส์ค่ะ สำหรับรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้านะคะ ถือว่าก็ยังใหม่ในไทย แบรนด์ยังมีให้เลือกไม่มากค่ะ การตอบรับก็ยังอยู่ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ ผู้ประกอบการยังพิจารณาเรื่องของอะไหล่จะแพงไหมแบตเตอรี่จะทนหรือเปล่านะคะ แต่ก็มองว่าการใช้รถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้ามีแนวโน้มที่ดีค่ะอย่างบริษัทเนี่ยนะคะเมื่อปีที่แล้วค่ะมียอดขายรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าเป็นสัดส่วนร้อยละสามสิบเลยนะคะและปีนี้คาดว่าจะเพิ่มเป็นร้อยละห้าสิบได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราเทียบรถโฟล์คลิฟท์ระบบไฟฟ้าแล้วก็ดีเซลนะคะต้องบอกว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยมันมีความเงียบขับได้นิ่งกว่าแล้วก็ไม่มีควันนะคะแต่ข้อที่อาจจะต้องพิจารณาก็คือการใช้งานค่ะระบบไฟฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะคะในการไปใช้ในพื้นที่โล่งพื้นที่ที่มีน้ำเปียกนะคะเพราะว่าอาจจะไปกระทบกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะส่วนราคานะคะคุณพรวดีคุณจิรชาตาก็แพงกว่าดีเซลร้อยละ สี่สิบถึงห้าสิบ เลยและถ้าเสียมาต้องซ่อมเนี่ยนะคะอะไหล่ก็แพงถึงร้อยละห้าสิบถึงแปดสิบนะคะเมื่อเทียบกับดีเซลค่ะดังนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ประกอบการนะคะว่าจะเลือกใช้ระบบไหนในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ